Move to Heaven บทกวีที่มีชีวิตเนี่ยจะเป็นคำกล่าวที่เหมาะสมที่สุดสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ว่าได้ละครับยอดเยี่ยมแทบจะไร้ที่ติครบทุกอารมณ์มาครบทุกองค์ประกอบที่ซีรีส์ดีๆเรื่องหนึ่งจะมีได้ซีรีส์เรื่องนี้ดีจนทำให้คนยิ้มตามแบบไม่รู้ตัวและต้องขอยอมรับเลยว่าเรื่องนี้กระตุกต่อมน้ำตาผมแตกเลยล่ะครับเกือบพลาดไม่ได้ดูซีรีส์ดีๆไปซะแล้วล่ะเราและบอกได้คำเดียวเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ดีงามมากมายจริงๆล่ะครับ เรื่องราวของ Move to Heaven ซีรีส์ที่มาพร้อมกับพล็อตที่ไม่เหมือนใครเกี่ยวกับธุรกิจรับทำความสะอาดและจัดข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตายเรื่องราวก็จะเล่าผ่านฮันกือรูเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีที่มีอาการแอสเพอร์เกอร์แต่กับฉลาดเป็นกรดมองอะไรเพียงครั้งเดียวก็จดจำได้หมดแต่เขาก็มีปัญหาในการเข้าสังคมและไม่เข้าใจความซับซ้อนของมนุษย์และโจสังกูอาของเขาที่เพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำและกลายมาเป็นผู้ปกครองของกือรูสดๆร้อนๆหลังจากที่พี่ชายได้เสียชีวิตกระทันหันนั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันสุดแสนประทับใจและตราตรึงใจในซีรีส์เรื่องนี้ครับ รีวิว Move to Heaven ซีรีส์เรื่องนี้นั้นก็เป็นซีรีส์ที่ผมเห็นมาหลายวันแล้วครับแต่ก็กดผ่านไม่ได้ดูน่าสนใจอะไรบวกกับช่วงนี้ผมค่อนข้างจะยุ่งครับแต่ก็มีคนบอกว่าต้องไปดูซีรีส์เรื่องนี้ให้ได้เชิงประมาณว่าซีรีส์เรื่องนี้ควรจะดูก่อนตายประมาณนั้นละจนแบบผมคิดเลยครับว่าเอาวะผมไปดูก็ได้ถ้าจะอวยขนาดนี้และเมื่อเริ่มดูตอนที่หนึ่งไปสักพักหนึ่งเออ มันก็น่าสนใจดีนะและหลังจากนั้นก็ยันหว่างเลยล่ะครับอ่ะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยซีรีส์ก็จะเปิดเรื่องมาพร้อมกับตัวละครพระเอกนั่นก็คือฮันกูรูที่ดูปั๊บก็รู้เลยครับว่าเขานั้นเป็นโรคเกี่ยวกับเด็กพิเศษและเพียงแค่ อี พี แรกไม่กี่นาทีก็ทำให้ผมสนใจเกี่ยวกับอาชีพที่พระเอกทำบวกกับความสามารถพิเศษของพระเอกทำให้ผมอยากที่จะดูต่อเรื่อยๆและซีรีส์ก็ค่อยๆเริ่มเล่าหลักการทำงานของอาชีพนี้ให้เห็นถึงความใส่ใจของตัวละครหลักกับงานในการเก็บกวาดข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตายในแต่ละที่และไม่ใช่ทำงานเพียงไปแค่ทรงๆหรือเพราะเงินแต่มันจะควบคู่ไปกับการเล่าเรื่องให้คนดูอย่างเราค่อยๆเข้าใจในความสามารถพิเศษของพระเอกไปเรื่อยๆและเพียงแค่ อี พี แรกชีวิตฮันกือรูก็เปลี่ยนไปเนื่องจากพ่อของเขานั้นได้เสียชีวิตกระทันหันและจับพลัดจับผลูให้อาของเขาหรือที่เป็นน้องชายต่างพ่อของพ่อพระเอกซึ่งเขานั้นเพิ่งออกมาจากคุกและก็ต้องมาดูแลฮันกือรูแทนพ่อและสองตัวละครนี้ถือว่าต่างกันสุดขั้วแต่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันซึ่งซีรีส์ก็นำเสนอมาได้อย่างลงตัวและน่าสนใจมากๆและซีรีส์ก็ได้เล่าเรื่องราวได้น่าตาตึงใจเป็นอย่างยิ่งมีครบรสทุกอารมณ์ให้แง่คิดให้เห็นสภาพสังคมบางอย่างจนทำให้คนดูอย่างเราสตันและหยุดคิดได้เลยในบางช่วงล่ะครับ ผมก็ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันนะครับแค่ตอนแรกเท่านั้นก็เล่นเอาคนดูอย่างเราตาร้อนๆกันเลยทีเดียวและทีแรกผมก็คิดว่าจะให้แค่เก้าหรือ เก้าจุดห้า นะครับแต่พอถึงตอนที่แปดจนดูจบสิบเต็มสิบแบบไม่หักลบกันเลย วงเล็บนิดนึงนะผมเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนได้ดูจริงๆนะครับเชื่อเถอะครับว่าไม่เสียดายเวลาที่เสียไปกับการดูซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนครับแถมอาจจะได้อะไรกลับมาด้วยซ้ำและไม่มีคำรีวิวใดๆเลยครับนอกจากคำว่ายอดเยี่ยมดีงามมากมายจริงๆถ้าอยากรู้ว่าดีขนาดไหนก็ต้องตามไปดูเองแล้วล่ะครับ ส่วนเรื่องดนตรีประกอบก็ perfect มากๆมาถูกช่วงถูกเวลาเข้าถึงและสื่ออารมณ์ในช่วงเวลานั้นๆได้อย่างยอดเยี่ยมทุกครั้งที่ sound ขึ้นมาก็ต้องยอมรับเลยครับว่าขนลุกมากๆกันเลยทีเดียว ส่วนงานภาพนั้นก็ไร้ที่ติเช่นกันทั้งมุมกล้องการถ่ายทำโทนสีของ moment นั้นๆในซีรีส์มันช่างเข้ากันอย่างกลมกล่อมกับบทและดนตรีประกอบและที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษก็คงเป็น ซี จี ที่ใส่มาในขณะที่พระเอกของเรากำลังใช้ความคิดทำความเข้าใจกับปมนั้นๆถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็เป็นแนวเดียวกับ The Queen Gambit ที่น้องจอยของเราใช้ภาพวาดในจินตนาการขึ้นมาเป็นกระดานหมากรุกและก็ค่อยๆเดินหมากไปแต่ละตัวนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องการแสดงก็ไร้ที่ติเช่นเดียวกันก็เท่าที่ทุกๆคนรู้กันอยู่คุณภาพของนักแสดงซีรีส์เกาหลีณปัจจุบันนั้นก็สามารถแสดงได้ดีตามมาตรฐานอยู่แล้วส่วนตัวนั้นผมก็ชอบคุณจีจินฮีหรือจองวูพ่อของพระเอกนั่นแหละครับสำหรับแฟนหนังสายเกาหลีก็คงรู้จักคนนี้แน่นอนเพราะพี่แกคือพระเอกในหนังระดับตำนานอย่างแดจังกึมซึ่งในเรื่องพี่แกก็แสดงไว้ดีมากตีบทแตกมากๆในเรื่องนั้นก็โผล่มาไม่เยอะแต่ทุกครั้งที่ได้เห็นสีหน้าแววตาการแสดงที่โผล่มาในแต่ละฉากนั้นมันช่างอบอุ่นและรู้สึกว่าเป็นคุณพ่อที่แสนดีมันก็เข้ากับบทที่ต้องดูแลเด็กพิเศษเป็นมากๆอีกคนหนึ่งก็คงหนีไม่พ้นทันจุนซังหรือฮันกูรูพระเอกของเรื่องที่แสดงบทบาทของเด็กพิเศษที่ป่วยเป็นโรคเอสเพอร์เกอร์ตั้งแต่เด็กได้ดีทำให้เราได้เข้าใจคนที่เป็นโรคนี้ได้ง่ายมากๆและนักวิจารณ์ต่างประเทศหลายสำนักก็คาดว่าซีรีส์เรื่องนี้เตรียมรอรับรางวัลรัวๆกันได้เลยล่ะครับ ข้อติของ Move to Heaven ในซีรีส์นั้นบางฉากก็อาจจะดูแหม่งๆแปลกๆหน่อยขาดขาดเกินๆบ้างน่าเบื่อบ้างนิดหน่อยแต่ก็เป็นส่วนที่น้อยนิดเพียงเท่านั้นล่ะครับแทบจะไร้ที่ติเลยก็ว่าได้ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นไอเดียการทำหนังที่เจ๋งมากๆค่อยๆคลายให้ผู้ชมเข้าถึงเหตุการณ์นั้นๆเมื่อหนังสืบสวนสอบสวนซะงั้นเลยก็แล้วก็เหมือนอย่างที่บอกข้างต้นล่ะครับมาครบทุกๆอย่างจริงๆและถ้าใครได้ดูซีรีส์ก็จะรู้เองว่าหมายถึงอะไรและมันมีดีขนาดไหนนะครับโดยรวมแล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็มีครบทุกอารมณ์สมบูรณ์แบบแทบจะไร้ที่ติและคนที่มี Netflix ควรค่าแก่การรับชมเป็นอย่างยิ่งและท่านจะไม่เสียดายเวลาที่เสียไปเลยสักนิดแถมอาจจะได้อะไรกลับคืนมากับซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอนล่ะครับและ Move to Heaven เรื่องนี้ก็เอาคะแนนไปเลยครับสิบเต็มสิบสำหรับ DZee Movie นะครับผ ม เพื่อนๆคนไหนดูแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะและถ้าใครให้คะแนนเท่าไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะ DZee Movie ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บจุ๊บ